โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel X2 นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่นายก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมตลาดโมโคเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ในกิจกรรมนี้นะครับมีชุดใหม่แล้วก็ชุดเก่านะครับท่านผู้ชมครับ ก็กิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 24 นะครับท่านผู้ชมครับเนาะถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกคนเนาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดไลค์ติดตามกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกิจกรรมข้างในกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมตลาดโมโคนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ในกิจกรรมนี้ก็จะมี 2 ชิ้นให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ ก็กิจกรรมนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมตลาดโมโคที่แบบ เข้ามาบ่อยมากๆครับในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับ ก็ในกิจกรรมครับก็จะมีชุดเก่าประมาณ 3 ชุดเนาะมีชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหมวก แล้วก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนครับนี่เลยนะครับ เป็นชุดมังกรสีแดงนะครับ นี่ทุกคน ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน มันจะมีเอฟเฟกต์ออกมานะครับผมเห็นไหมเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณมังกรนะครับบัวมังกรเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ มี เสื้อกางเกงรองเท้าก็ ทรงผมประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีชุดนี้นะครับผมนะนี่ ชุดนี้ก็จะมีประมาณเสื้อกางเกงรองเท้า นะครับ3ชิ้นส่วนนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับท่านผู้ชมครับก็ชุดใหม่นะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ5ชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมีเสื้อ กางเกง รองเท้า ทรงผม แล้วก็ หน้ากากครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ใส่ครบเซตประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมนะครับเลือกเซตไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ได้ไหมครับว่าเพื่อนๆนะครับ เลือกเซตไหนนะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับ แต่ว่า เซตนี้นะครับก็พี่มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็เลยไม่ได้แบบ สุ่มให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนเนาะโอเคไหมครับผมเนาะมาเดี๋ยวพี่จะทำการเลือกนะครับ พี่ขอเลือกเป็นเซตนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเซตนี้พี่ยังไม่มีนะครับผมนะ ก็กดเลือกไปเลยครับ แล้วก็รางวัลย่อยนะครับ ผมขอเลือกเป็นกระเป๋าแล้วกันเนาะเพราะว่ากระเป๋าอันนี้พี่ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะกดเลือกไปเลยครับผมนี่นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็ตลาดโมโคนะครับ ก็เริ่มสุ่มนะครับ9เพชรก็ต่อไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับหมดกับกิจกรรมนี้เท่าไหร่ก็ รบกวนคอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ เลยละกันเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้พี่นายขอไม่สุ่มละกันเนาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ สุ่มกิจกรรมอื่นละกันเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้พี่ไม่ค่อยแบบว่า ยังไงอะ ไม่ค่อยอยากได้ชุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ถ้าใครนะครับกำลังดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทุกคนเนาะกิจกรรมนี้ถ้าเกิดว่าพี่นายไม่ได้สุ่มก็ต้องขออภัยนะครับ ทุกคนเนาะเพราะว่า พี่จะเก็บไว้สุ่มกิจกรรมอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้พี่ มีชุดใหม่นะครับก็เลยไม่อยากจะสุ่มนะครับทุกคนเนาะโอเคไหมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะตลาดโมโคนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็นะครับกิจกรรมต่อไปนะครับนี่เป็นกิจกรรมเติมครบนะครับ AK นะครับท่านผู้ชมครับเนาะ เติมครบ99รับ2กล่องเติมครบ299รับไป3กล่องเติมครบ499รับไปเลย5กล่องครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม